เฮ้ย ดูแฟนบอล มาเป็นสามสี่หมื่นคน เขาต้องการเห็นเราเล่นเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นตลอดเก้าสิบนาทีเล่นให้ขาดใจเล่นให้ได้สามแต้มตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรี
ครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับคนเยอะมากครับบุรีรัมย์ชนะครับไม่ สองศูนย์ก็หนึ่งศูนย์ครับเชียร์บุรีรัมย์เต็มที่ครับผม สามแต้มครับสามแต้ม
สุดยอดครับโคตรมันคึกคักเลยครับคนเยอะชอบ สามแต้มสามแต้มชัวร์ครับ อุ้ยเกือบเข้า
ตื่นเต้นครับคนเยอะดีครับผมต่างต่างกันกับหน้าทีวีมากครับ หน้ามือกับหลังมือเลยครับตื่นเต้นแล้วสนุกสนานมากครับผม
ตีจากเมืองชนมาทำงานอยู่เมืองชนแต่สายเลือดบุรีรัมย์แต่วันนี้ไม่แพ้เมืองทองขอพอแค่นั้นแหละ ชอบมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เออสะใจใจมากอะรู้สึกเป็นไงรู้สึกว่าสะใจมากอะ <laughs> พูดอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ออกขอสามศูนย์แล้วกันนะสามศูนย์วันนี้ขอให้เมืองทองไม่มีสกอร์แล้วกัน
ถ้าแฟนบอลบุรีรัมย์หรือว่าแฟนบอลทีมอื่นก็ได้ครับอยากเชียร์บุรีรัมย์เชิญมาชมได้ที่สนามไอโมบายสเตเดียมเลยนะครับรับรองสนุกสุดมันนะครับตื่นเต้นเร้าใจต้องที่นี่เท่านั้นไอโมบายสเตเดียมครับผม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสไตล์แบ็ค
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสไตล์แบ็ค สุดยอดครับ บุรีรัมย์ครับ บ้านอยู่ขอนแก่นในเชียร์บุรีรัมย์ครับ
ทำไมถึงต้องมาพี่วันนี้
คำเดียวครับชอบครับบุรีรัมย์
มันมากครับ ผมคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องชนะครับ ต้องชนะอย่างเดียวครับ ยิ่งกว่าบอลอยู่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอังกฤษอีกครับ <laughs> มันมากครับมันมาก
ทีมพวกกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่ง ทีมพวกกูโคตรเก่ง
โอ้โหและนี้ต้องบอกว่าเป็นรางวัลใหญ่ครับจากโรงแรมอมรีโอเชียนพัทยาครับวันนี้มอบสามรางวัลที่นั่งมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่านไปเรียบร้อยนะครับนี่คือจากอมรีขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับชมเกมการแข่งขันต่อไปในอีก สี่สิบห้า นาทีครับขอบคุณมากครับ
กูคือบุรีรัมย์โอเล่กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์ หกล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาท
รู้สึกลูกที่สองรู้สึกดีใจมากครับที่ที่ทำประตูได้ครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกโล่งอะครับที่เราได้ยิงลูกที่สองในในในเกมนี้นะครับคึกคักมากครับวันนี้คนดูก็เต็มสนามนะครับก็รู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการเชียร์แล้วก็สนุกกับเกมแล้วก็สนุกกับการเชียร์ในครั้งนี้มากครับ อยากชวน แฟนๆชาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคนนะครับให้มาดูให้มาเชียร์กันในสนามแห่งนี้นะครับจะรู้สึกว่าบรรยากาศในการเชียร์ที่นี่จะสนุกกว่าที่เราดูอยู่ทีวีแน่นอนนะครับจะจะสัมผัสได้ว่าเกมเกมการเชียร์ฟุตบอลจริงๆในในที่เนี่ยคือมีความสนุกความมันแล้วก็มิตรภาพทุกอย่างอยู่ในในในการเชียร์ในสนามแห่งนี้นะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดศูนย์ประตูส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซัดไปสองประตูเป็นสามแต้มเลยครับพี่โป้ครับ จากเครื่องดื่มซอโรจี้ให้มานะครับผม ขอเสียงดังๆกับบุรีรัมย์ชูดาว บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
My friend บุรีรัมย์
Derby game, big game, uh, hard game.
เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ครับเกม
Hard. I,
ใหญ่แล้วก็เป็นเกม
I, I don't, I don't think unfair.
ที่ยาก
I, I think hard, uh, hard work for both teams and uh, to
บุรีรัมย์มาแท็กติกเล่นตามแท็กติกได้ดีแล้วก็เมืองทองมีโอกาสหนึ่งครั้งจากธีรศิลป์ยิงนอก เขตโทษครับ
against so great players to, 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 to play and to make this performance, it's, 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 it's big thing. Uh, and uh, our players deserve all compliments for this game. Not only our players, also our supporters and everyone who was today in the stadium.
แล้วก็ผลงานที่ออกมาวันนี้ก็นักเตะทุกคนของบุรีรัมย์ก็สมควรจะได้รับมันแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะนักเตะครับรวมถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ด้วยครับ
A discipline and how we have on the moment to play also football.
ก็บุรีรัมย์กลับมาไล่ล่าแชมป์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หนทางอีกยาวไกลก็มีหลายเกมหลายแต้มให้บุรีรัมย์ไล่ล่าแล้วก็ต้องเล่นให้ดีอย่างต่อเนื่องรักษามาตรฐานการเล่นไม่ว่าจะเป็นการมีวินัยในการเล่นแล้วก็แท็กติกในการเล่นครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาดูบอลเป็นสมาชิกตั้งหลายปีปีนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้รับรางวัลค่ะ มันมากๆ วันนี้บุรีรัมย์ชนะสามแต้มสุดๆเลยค่ะ เชิญชวนชาวบุรีรัมย์แล้วก็ที่อื่นๆนะคะมามาดูมาเชียร์ทีมของเราทีมรักของเรา ซึ่งปีนี้เรามีสโลแกนว่า Strike Back ทุกอย่างเราจะเอาแชมป์ทุกแชมป์คืนมาสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Strike Back
มาจากสุรินทร์นะคะก็มาเชียร์บุรีรัมย์เป็นครั้งที่สองอะค่ะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากคนเยอะมากบรรยากาศในสนามนี่คือสุดยอดมากๆค่ะตื่นเต้นดีค่ะแตกต่างจากในทีวีนะคะบรรยากาศในสนามสามารถเห็นได้ทุกมุมเลยนะคะก็เชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกท่านนะคะที่สนามไอโมบายค่ะขอบคุณบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ขอบคุณช้างนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Strike Back
รู้สึกดีใจมากครับ ฟุตบอลเล่นดีทั้งสองคู่เลยฮะแต่ว่าดีใจมากที่สุดคือบุรีรัมย์ชนะครับ ผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับ ขอขอบคุณจากรางวัลอมรีและก็สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยครับ ขอบคุณอย่างมากครับ ขอบคุณครับ
ผมเป็นแฟนบอลบุรีรัมย์นะครับผมผมขายของอยู่โคราชครับแต่ว่าติดตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาทุกปีครับปีนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราสุดยอดมากครับขอขอบคุณมากนะครับสำหรับอมรี นะครับผมแล้วก็ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับ กับผมครับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมผมก็ต้องขอเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับถ้าเราได้เข้ามาดูในสนามแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจว่าบุรีรัมย์ของเรานี่ ได้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศระดับโลกไปแล้วนะครับผมขอขอเชิญชวนพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับช่วย ร่วมใจร่วมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ
Go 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 ทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งทีมพวกกูโคตรเก่งแข่งที่ไหนกับใครทีมกูโคตรเก่งโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ลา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  ลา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  กูจะไปเป็นแชมเปี้ยนเพราะพวกกูคือบุรีรัมย์กูจะไม่ยอมแพ้พ่ายไม่เกรงกลัวผู้ใด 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 อาเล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 โอ กูคือ แชมป์กรอกาโอโอ อาเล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 โอ กูคือ บุรีรัมย์ อาเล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 โอ กูคือ แชมป์กรอกาโอโอ อาเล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 โอ กูคือ บุรีรัมย์บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด